สวัสดีครับ อู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ เดี๋ยวมาดูครับช่างโอทำอะไรครับช่างโอ ช่างโอเฮ็ดหยังครับช่างโอ
เปลี่ยนสายพานตู้
บาฟิล์มบาฟิล์มคนรูปหล่อครับ สุดยอดครับ ช่างโอเฮ็ดหยังครับ
เปลี่ยนสายพานตู้ครับ
เปลี่ยนสายพานบ่ครับ มันขาดป่ะครับ หรือมันบ่แรง
มันบ่แรงครับ
บ่แรงบ่ครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งครับเป็นหยังจังบ่แรงครับ ฟังฟัง นี่ครับ แขวมันวองครับเนี่ย นี่ครับมันนี่ก็จะเป็นสายพานนะครับ ก็เรียกว่าสายพาน ขึ้นตู้นะครับ สายพานขึ้นตู้ สายพานตัวนี้มันสิมาคล้องตรงมาเหลียพัดลมนะครับ แล้วก็มันก็จะมี ตัวยกนะครับ ยกให้ตู้มันทำงานนะครับมาเตะนะครับ จะเป็นสายพานหลองฟันนะครับ นี่ครับ มันหล่อนแล้วครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแบบนี้ เดี๋ยวไม่จบฤดูกาลนะครับนี่ครับมันกระจองหน้านี้นะครับ มันก็สิล่อนออกเลยครับเนี่ย มันจะมีสองเส้นนะครับ นี่เส้นที่มันคู่กันอยู่นะครับ อันนี้ก็กำลังคือกันนะครับนี่ครับ เริ่มแตกแล้วครับ นี่ก็เป็นเส้นใหม่นะครับนี่ก็เบิกของแท้มาเลยครับ แท้ศูนย์นะครับ แท้ศูนย์แต่ก็ยี่ห้อ บันโดเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ยี่ห้อ kubota นะครับ อาจจะเป็นเกรดดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาซังโอใส่เลยครับ เดี๋ยวซังโอทำการติดตั้งนะครับ ก็จะเปลี่ยนก็คือ มันถอดยากนะครับ เพราะว่า หล่องสายพานมันจะอยู่ข้างในนะครับ มันจะติดสายพานตัวเดินนะครับ นี่เรียกสายพานตัวเดินนะครับ มันจะอยู่ข้างในนะครับเวลาเปลี่ยนมันต้องถอดสายพานตัวเดินออกก่อนนะครับ ถ้าขาดหน้างานนะมันจะใช้เวลาเปลี่ยนนานนะครับ โหลดเอาเปลี่ยนเอา ที่อู่ก่อนจะง่ายกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งนะครับตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ ตำแหน่งขับมันตำแหน่งขับมันก็จะมาอยู่ของกับโมเลตัวนี้นะครับ มาปั่นพัดลมนะครับพัดลมก็จะส่งขึ้นตู้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ซาโกกำลังใส่นะครับนะครับ มันจะอยู่กันยังสี่นะครับมันจะอยู่ข้างในนะครับ เวลาถอดก็ต้องถอด ใส่บ้านตัวเดินก่อนนะครับ โอ้ย ของกันเลยนี่ <laughs> เอาไว้ตั้งแต่เล็กเด้อนะเด้ออย่าไปตั้งเล็กเด้อไงกลุ่มเด้อ <laughs> ใส่ให้สลากมันตรงกันนั่นเด้อเดี๋ยวมันบ่งาม
<laughs> แต่มันแล่นสลับลาย
ข้างล่างก็จะเป็นโมเลนะครับโมเลเตะมันนะครับ โมเลเตะคือมีเสียงเนาะแบบนี้เนาะ แม่นลูกปืนไปทางเขาเรา มันหาเป็นหยังนะครับ แน่นดีอยู่ รอดครับปีนี้รอดแน่ ฟังจากเสียงตลอดเงินนะครับ ย่างแทนเครื่องก็เริ่มเบี้ยวแล้วครับเนี่ย เริ่มเริ่มเบี้ยวไปตั้งส่วนนะครับ ต้องมันตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวมันจะขาดนะครับขาดมันรถขั้นที่ผมลงคลิปให้ดู ครั้งที่แล้วนะครับอันนั้นขาดเลยนะครับ ขาดจนเครื่องมันหนีเลยนะครับ นี่ก็เรียบเบี้ยวนะครับ เริ่มเบี้ยวครับบนตะบนสุดบิดบิดไปทางซ้ายนะครับ มีของเลยป่ะช่างโอ้
ฮะ
ของเขาเลยป่ะ ฮะ
อันใดก่อน
ของเลยป่ะ นี่ อันได้ยืนทั้งนอกข้างใน
เดี๋ยวอ้ายของบ่ทันได้
บ่ เดี๋ยวช่างโอ้กำลังใส่นะครับเพราะว่าโมเลมันค่อนข้างสีเบียดตู้นะครับนี่ครับ มันสีเบียดโค้งตู้นะครับ มันก็เลยใส่ลำบากแน่ครับ แหกครับก็แหกให้ยังไงแน่นอนครับเนาะ ผู้ประกอบ ออกแบบก็ได้ มันของเขาง่ายๆนะ คุมยัดเขาก็สั่น สร้างโอ้ข่มขืนอย่างเดียวเลย มักข่มขืนครับเพราะว่าบ่มีเมียครับ ใส่ลำบากแน่นะครับ ถ้าขาดในตรงหน้านะครับ มันก็สามารถแล่นขึ้นมาใส่บนบกได้อยู่ครับ แต่บางเทื่อมันก็ เปิดหน้าไปใหม่ๆนี่นะครับแต่หน้ายาวๆแน่มันก็ได้ย่างใกล้นะครับ เปลี่ยนดีกว่านะครับ
เรียบร้อย
อันนี้เขาก้อนปะ
เอ้ย
มาเรียบร้อยครับ ใส่สายพานตัวเดิมเลยครับ เดี๋ยวค่อยเช็คระยะตึงใหม่ เพราะว่ามันต้องตั้งใหม่นะครับ สายพานใหม่มันจะไม่ทันยืดนะครับ ก็จะได้ตั้งใหม่ เดี๋ยวมันตึงนะครับตึงเวลาเราดึงขึ้น มูเลมันจะ แข็งโพดนะครับ มันจะหมดแห้งครับคนจะหมดแห้ง <laughs> สายพานตัวนึงก็เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วนะครับ เส้นละพันห้าไปเลยครับนะ อย่าหา ตัดเล่นเด้อ เส้นละพันห้าเด้อ <laughs> ครับ รถเกี่ยวกับอะไรกับแพงสิล่ะครับ บางคนมาหาตัดราคา กันก็บ่น่ารักนะครับอย่าหาทำนะครับ พังมากก็ได้ซ่อมแบบนี้ทุกคนนะครับ อย่าหาตัดราคากันนะครับ ตัดไปตัดมาบ่มีเงินส่งงวดรถครับไม่มีเงินซ่อมรถกลายเป็นเส้นเหล็กซ้ำครับส่วนหลายก็สิมีแต่แนวนั้นนะครับ อันนี้ก็เห็นมาหลายแล้วครับ ถึงยึดแน่ถึงยึดแน่ก็มีครับ หลายอย่างครับ เดี๋ยวเบิ่งสร้างเอิดครับสร้างเอิดมันเฮ็ดอิหยังมา ล่องล่องล่องเกินเบิ่ง เอิดเอิด ล่องล่องเกินให้มันเฮ็ดงานปกติเบิ่ง มันมันมันตีบ่ นี่ก็ซุ่มไลออนนะครับ สร้างเอิดก็ modify ครับ modify ได้ได้ได้ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม พ่นสีน้ำเนี่ยนะครับ พ่นสีน้ำเนี่ย
เห็นอยู่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมารอ เดี๋ยวสิบรอครับ เดี๋ยวบ่เนียบนะครับก็สิว่าสร้างบ่มียี่ห้อ อันนี้สร้างเอิดเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดแนว แนวหยังล่ะเอิ้นครับแนวค้ำไว้นะครับ เวลาคายข้อ บ่ให้สายพานมันดีดกลับหลายนะครับ มันมันมันคายบ่ออกครับเวลาเจอติดแน่นๆนะครับสร้างเอิดกินคำโปมครับ
ไปเช็คเบิ่งเด้อ
สร้างเอิดเพิ่นมักคำโปม กินโปมหลายทีละแข็งเลยบัดนี้ เกื้อนก็บ่ได้คายก็บ่ออก <laughs> ได้จกตัว
นี่ว่าเขาเอิ้นมากินบ่ได้ไข่บ่ออก
เนี่ยที่มามันก็มาเกื้อนบ่ได้คายบ่ออกครับ ได้จกครับบัดนี้ เอ้ยจกจนมือบาดหมดแล้ว เจอติดแน่นๆมานี่ ถึงเมื่อยกับปานนั้นบัดนี้ว้าย บ่มีแรงก็นอนนำเมียบัดนี้
เออ
แล้วล่ะบ่ช่างเอิด แล้วล่ะบ่ แล้วก็ไปกินข้าวดีล่ะ
บ่ขึ้น
เบิ่งแล้ว
เป็นจั่งใดมันบ่พอ
ผ่านครับผ่าน
ฮะ
ผ่านผ่านว่าสิเบิ่งอันนั้นซื่อๆดอกเบิ่งซุม เอิ้นอิหยังล่ะแผ่นแผ่นกันสึกนะ นี่ครับ นี่ก็สิเรียกแผ่นกันสึกนะครับ ดูแล้วก็ผ่านนะครับ โอเคนะครับ บ่มีหม่องใดมันขาดนะครับ แต่รู้สึกว่ารุ่นนี้จะเฮ็ดมาหนานะครับ พวกเหล็กแบบนี้ครับ หนาดีนะครับ อันนี้เขาปีสามแล้วครับ
แข่งกันศึกอีกแล้วเกี่ยวกับว่าแล้ว
ของ kubota นี่มันสิมาขาดแถวๆนี้นะครับ kubota ค่อนเฮ็ดมาค่อนข้างจะบางนะครับ อันนี้เฮ็ดมาหนานะครับ เขาเขาปีสามแล้วครับ ยังอยู่คือเก่านะครับเนี่ย ของ kubota เป็นหูจองปองนะครับ นี่ก็ยังบ่มีปัญหาอิหยังนะครับแผ่นทางใน
มีรุ่นใหม่มาอีกตัวอยู่นี่ เอ็ม ซี เวอร์บ่หรือหยัง
เอฟ เอ็ม World
เออประมาณนั้น
<laughs> ตัวแอร์ตัวนั้น
เออเฮ็ดทรงมาบ่งาม
มันอันนั้น มันเป็นตู้นอน
เฮ็ดพลู
เป็นตู้ขวาง
เออ
มันยิงออกคือรถใหญ่ล่ะ แต่ว่ามันตัวขึ้นสายพานมันมีอันเดียวเด้ เวลาขึ้นตู้ตัวนี้ก็หมุนนำเลยนะ
แต่สิลงหน้าเกี่ยวลงบ่ได้
หมุนลงไปนำกันเหรอเนาะ
ลงไปนำกันสีสีแนวใด เศร้าสี
<laughs> อันนี้ซุมไลออนนะครับ อันนี้อายุสามปีแล้วครับ ปัญหาที่เจอก็ไม่มีนะครับ
มีหยัง
ไม่มีแต่เงินเติมน้ำมันนะครับ <laughs> ปัญหาคือเงินเติมน้ำมันเนี่ยครับ อันนี้ก็รองานอยู่นะครับ ฝนตกครับมื้อนี้ ก็เลยได้พากันเมียนรถนะครับ ลงบ่ได้ครับ สังโอกินข้าวแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
กินแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
บ่เออได้กินนำกันก่อนเอาให้แล้วกันท่าน จะได้กินแซ่บๆนะครับ นี่ก็สิมีน้ำมันนะครับเอาไว้หยอดโซ่นะครับนี่ นี่ สั่งโอเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ เอาไว้หยอดโซ่นี่ครับโซ่พวกนี้ละ หยอดโซ่แน่หยอดลาวแน่นะครับ สั่งเอือเฮ็ดแล้วบ่ครับอันนี้ สั่งโอมันเฮ็ดไว้แล้วเด้นี่ เฮ็ดอยู่สามมื้อเด้นี่รู้บ่ว่า เฮ็ดอยู่สามมื้อบ่ได้นี่งานเนียนเด้นี่ เอาคนเฮ็ดงานละเอียด ตาดกระป๋องมันลงทุนซื้อน้ำมันเครื่องใหม่มาเปลี่ยนรถเจ้าของเลยเด้นี่ งานบ่สร้างบ่ <laughs> ซื้อน้ำมันเครื่องใหม่เปลี่ยนรถเจ้าของเพื่อสิเอากระป๋องมันมันเนาะ แล้วก็ได้น้ำมันดำจากรถเจ้าของมาไว้หยอดรถเกี่ยวมันเนาะ
แม่นแล้ว
ฮะ
แม่นแล้ว
แม่นบ่ โอ้สร้างโอ่งเหงื่อแตกแต่เช้าแต่ว่า เรียนใส่บ้านซื่อๆกับว่ามัน อันนั้นเนาะ ว่ามันตัดอ้อย <laughs> หมดครับเนี่ย อีปังหยงจริงแล้วมึงเนี่ย ก็จะแล้วล่ะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วไปรับประทานอาหารนะครับ รับประทานอาหารเช้า จังโอ้ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเปิดเบิ่งอันนี้น้ำนี่ได้ไหม มันพันบ่ ของสังเอิดพันอมลอมอยู่เว้ย เราจะเริ่มตัดลวดออกได้อ
ให้สปริงมันนั่งอยู่บ่
ฮะ
ให้สปริงมันนั่งอยู่บ่
นั่งนั่งให้มันกด อยู่ซ้ำเก่ามันน่ะล่ะ
อันนี้แล้วบ่
พอละตอนนั้น นะครับ นี่ก็เป็นตัวกด สายพานตัวเดินนะครับ บางคนเพิ่นสิเปลี่ยน เป็นลูกปืนนะครับ ว่าบางคนมันก็ บ่ค่อยดูแลนะครับ ปล่อยให้บูทมันสึกนานๆนะครับมันก็สิโมเหลมเอียงนะครับบัดนี้ พอเอียงแล้วมันเบี้ยวนะมันเบี้ยว <laughs> เอียงแล้วมันเบี้ยว พอมันเบี้ยวแล้วมันก็กินสายพานนะครับ เป็นก็สิแปลงใส่ลูกปืนกันนะครับส่วนของผมนี่บ่มีปัญหานะครับ อาจจะระบีทุกวันครับ บูทสึกก็เปลี่ยนนะครับ ดูแลตลอดนะครับ ล็อกแน่นๆนะครับซังโอครับ เนี่ยมันสิฟงออกนะครับ มันนุ่มหาน้ำขี้ต้มมาได้เด้นี่ นี่น็อตล็อกนะครับน็อตล็อกสองตัวนะครับ ช่างโอผู้ชำนาญการนะครับ ช่างโอบรรลัยการช่างนะครับ เบิ่งจากทักษะการขันน็อตแบบ แตก <laughs> ลุยแท้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้อาจารย์ตรวจสอบเบิ่ง ผ่านบ่ อ่า แลนสปริงอยู่จังสันมันเหรอ
แม่นครับ
โอเค
ไปจ้าเดี๋ยวกระบะมาเลยจ้ะ
ยินพนวจังสันได้ล่ะ
เขาบอกเพิ่นเอาอะไรเนี่ยนะ
อันไหน
อันราคา
เออ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันนะครับเตรียมตัวออกงานนะครับสวัสดีครับ